เลานี้สิครับตังี่ไม่สั่งับหัวรเดี๋ยวลั่น้อกคัรับรับรโดดจากว่าจะดิ้นรับเนแล้วก่อน เมื่อเด็กมันอยู่ในวางขาก้าทั้งตักเด็กมันอมันก็ร้อง้าตกใจครับพี่น้องวมอหาเด็ก วกยแม่เลยไตอนี่น uh> ี่แต่จะลิเดินไปแล้วมือเกียรเจ็บเลยะเ็บมากเ่ะไ้องฉันเกียดเจ้าเมือนี้จะได้ไม่ทชาไม่ทายออกตังเลย